อันนี้นะผมสามารถใส่มือซ้ายได้แล้วนะครับผม torch นะฮะ แล้วก็สามารถเรืองแสงได้ในเวลาเดียวกันนะ แบบนี้เลยนะครับผมว้าว ก็คือสามารถเรืองแสงตลอดเวลาเวลาขุดเหมืองได้เลยนะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห โคตรดีนะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Dynamic Lighting นะครับผม เป็น add-on ที่ Torch เนี่ยครับผมสามารถเรืองแสงได้แบบนี้เลยนะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยแบบตามหา add-on นี้ในเวอร์ชัน Bedrock หรือ PE แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่งดงามแล้วก็ดีต่อใจนะครับผม ก็ แต่ก่อนเนี่ยมันมีแค่ใน Java เนาะแต่ตอนนี้คือ BE หรือ PE สามารถมีแล้วนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว้าว ดีมากเลยนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะผมอันแรกนะครับผมคือมันสามารถ เรืองแสงได้แบบ หลายอย่างมากเลยนะครับผม torch ก็สามารถเรืองแสงได้นะ torch ธรรมดาครับผม torch redstone ก็เรืองแสงได้แต่มันก็จะ ไม่มากนะครับผมแล้วก็ตะเกียงครับผมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะตะเกียงสีฟ้า ตะเกียงปกติก็สามารถเรืองแสงได้นะครับผม glowstone ก็เรืองแสงได้นะฮะว้าวแล้วก็มีคบเพลิงครับแคมไฟเนาะโอเคมันก็สามารถเรืองแสงได้เหมือนกันแล้วก็ หัวฟักทองเรืองแสงก็เรืองแสงได้เหมือนกันนะครับผม นะแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะครับผมที่สามารถเรืองแสงได้นะ อันนี้ได้ไหมวะ ไม่ได้นะผมอันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูหลายอย่างอันนี้ได้ปะวะอันนี้ก็ได้นะผมแคปเฮ้ย แคมไฟสีฟ้านะครับผมก็สามารถเรืองแสงได้เนาะ จะลองหาหลายอย่างนะครับผมว่าอันไหนสามารถเรืองแสงได้บ้างนะ ก็คงมีแค่นี้นะผมเห็นไปดูที่เว็บมาก็คงมีแค่นี้แหละนะครับผมโอเคแล้วครับผมแล้วก็จุดเด่นของ add-on นี้คืออะไร add-on นี้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม Off Hand Torch นะครับผมรู้จักชื่อนี้นะก็แบบว้าว ชื่ออะไรน่าสนใจดีนะครับผมอันนี้นะผมสามารถใส่มือซ้ายได้แล้วนะครับผม Torch นะฮะ แล้วก็สามารถเรืองแสงได้ในเวลาเดียวกันนะ แบบนี้เลยนะครับผมว้าว ก็คือสามารถเรืองแสงตลอดเวลาเวลาขุดเหมืองได้เลยนะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะฮะ เห็นไหมฮะโอ้โหโคตรดีนะ ว้าว แล้วก็ อันนี้นะครับผมก็คล้ายๆ torch ธรรมดาแต่ว่ามันไม่สามารถวางได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีไว้สำหรับใส่มือซ้ายอย่างเดียวเนาะ นะครับผมแล้วก็มาดูอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หลักของ add-on นี้เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือ เจ้าหมวกนักขุดเหมืองของเรานี่นะครับผมโอเคนะก็ ถามว่าใช้งานยังไงก็ เดี๋ยวสิ จะเช้าแล้วเหรอ ไม่นะโอเคแล้วก็ใส่หมวกกันเลยนะครับผมก็คือกดใส่ธรรมดาเลยนะครับผมก็จะส่องสว่าง ข้างหลังเราส่องไหมส่องนะ ผมคิดว่าข้างหลังเราก็ส่องนะ ก็ข้างหลังเราก็ส่องนะครับผมไม่รู้ดิ ผมไม่ได้มองข้างหลังนะเห็นไหมครับผม เวลาเราขุดเนี่ยก็แบบโอ้ มือซ้ายก็ถือโล่หรือว่าถือ โทเทมก็ได้นะครับผมไม่ต้องเสีย พื้นที่ไปถือ torch นะครับผมโอเคนะ โอเคแล้วผมอันดับต่อไปแล้วก็มาดูวิธีการ craft เจ้าตัวของ torch กับหมวกนักขุดเหมืองกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะแล้วก็เอาโต๊ะ craft ของเรามานะครับผมเราจะมาเริ่ม craft เจ้าตัว torch มือซ้ายกันก่อนเลยนะครับผมให้เรามี stick 2อันนะครับผมแล้วก็มี torch ธรรมดา1อันวางไว้บน stick นะครับผมมันก็จะได้เจ้าตัว torch อันนี้มาเนาะ บอกเลยว่าอันนี้สามารถใส่มือซ้ายได้แบบโคตรเก่านะครับผมโอเคนะฮะ อันนี้สามารถใช้ได้จริงนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง ใช้ดีกว่าเนาะ อันนี้สิอันนี้นะครับผมนะครับว่ามันสามารถเรืองแสงได้นะครับผมถึงมันจะเช้าแล้วก็เถอะนะโอเค เก็บไว้นะฮะเดี๋ยวสิ โอเค แล้วก็มาดูวิธี craft เจ้าตัวหมวกนะครับผมMiner Helmet นะฮะ แล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ที่ต้องมีคือเหล็กจำนวน5อันนะครับผมเดี๋ยวสิ ทำเหมือนหมวกเลยนะครับผมอันดับแรกนะ แบบนี้นะครับผม มันจะขึ้นหมวกมาอย่าเพิ่งไป craft นะครับผมแล้วก็ใช้ torch ธรรมดานะครับผมวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะเห็นไหมครับผมว่าเราจะได้เจ้าตัว หมวกอันดับเพลิงมาแล้วนะอ้าว อ๋อ bug ครับผม ใช่ผม bug ต้องเป็นอมตะนะผมเป็นบ่อยนะผมแต่ว่าในเอาชีวิตรอดก็สามารถ craft ได้แบบปกติเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เวลาใส่ก็จะกดค้างใส่หรือว่าใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะ แบบนี้นะครับผมโอเคลองปรับไปตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่งละกันนะฮะ บินได้เลยนะเที่ยงคืน ว้าว แต่ว่าเจ้าหมวกอันนี้มันไม่สามารถเรืองแสงได้ตอนถือนะครับ ว้าวสวยงามจริงๆเลย โอ้ยโฟกัสผิดจุดนี่ฮะ แล้วก็เนี่ยผมก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับผมคือเวลาโยน item ไปเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้ ช็อตธรรมดาครับผม คือมันจะสามารถเรืองแสงได้ตอนโยนออกไปนะครับผม ช็อตปกติก็ทำได้ ตะเกียงก็น่าจะทำได้นะทำได้ครับผม เจ้าตัว ตะเกียงธรรมดาทำได้นะฮะ Glowstone ก็ทำได้เหมือนกันนะ แคมป์ไฟก็ทำได้นะฮะโอ้โหคือทำได้ทุกอย่างที่ผมรีวิวที่ว่าสามารถเรืองแสงได้เลยนะ เป็นไงฮะผมโคตรสวยเลยนะ โอเคนะครับผม ก็ addon นี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมก็ขออนุญาตไม่สอนโหลดละกันนะฮะ เพราะว่า ผมจะ พูดไงเนี่ย จะสอนโหลดไว้เป็นคลิป ละกันนะฮะผมแต่ว่าผมยังไม่ทำวันนี้หรอกนะอาจจะทำวันอื่นนะครับผมนะฮะ ก็ที่ต้องสอนเป็นคลิปเพราะว่า อยากรีวิวให้มันแบบเต็มรีวิวเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ก็คลิปแยกเดี๋ยวผมจะทำให้ทีหลังเนาะแต่ผมจะทำแน่นอนนะครับ นะฮะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หรือว่า add-on นี้นะครับผมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยฮะคลิปหน้าผมจะมาแจก add-on ดีๆอีกแน่นอนนะครับผม นะแล้วส่วนการลง add-on เดี๋ยวผมทำคลิปลงให้นะครับผมโอเคนะผมก็ กดแชร์ให้ทุกคน ให้คนที่ต้องการ add-on นี้ไปใช้ด้วยนะครับผมนะว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือคนไม่รู้จักก็สามารถแชร์ไปให้เขาได้นะครับผมนะถือเป็นการสนับสนุนผมอีกแรงเนาะ โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย